อันนี้จ้าพี่น้องเข้ามาเรียนอ่า ซอบบอจ้านี่นี่จ้ะ งามเลยจ้ะนี่พี่น้อง น้องมึงมาดามสิเมื่อละจ้ามาดามพ่อนี่จ้า ฟังที่ล่ะอบอวบจ้านี่จ้านี่จ้า ดามจะเอาไปเก็บกินกินจ้าพี่น้องมึงที่ล่ะนี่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 มึงที่ล่ะปลาพี่น้องมึงที่ล่ะ งามงามมาดามสิเมื่อเลยจ้านี่จ้านี่จ้ามันงามกว่าเก่าจ้ามาดามเห็นป๊าดมาดามอยากได้พี่น้อง มึงที่จ้า จ้าพี่น้องเด็ดไปเลยจ้า เด็ดไปเลยจ้าเด็ดไปเลยจ้าป้าพี่น้อง น้องเบิ้ง เขาเนี่ยพี่น้องเขาเนี่ยเขาเนี่ยพี่น้องเบิ้งที่ละพี่น้องมันงามงามกว่าจ้ามันเป็นปลาเป็นดงอยู่จ้านี่จ้ามาดามสิเมื่อละจ้าเดี๋ยวมาให้มาเห็นเบิ้งจ้าป๊าด หมองไม้ด้วยจ้าพี่น้องงามกว่าเก่าจ้าจ้า ป๊าด ป๊าดพี่น้อง ป๊าดเบิ้งพี่น้องอบอวบเลยจ้านี่จ้า จ้าพี่น้องป๊าด เบิ้งพี่น้องห้องนอนนอนนี่นอนนี่ป๊าด งามคักงามเลย พี่น้องมองที่ล่ะมันงามจ้า มะนาวเสียเป็นจ้ามั่วมะนาวน้ำมะนาวไปจ้าพริกไทยไข่เจียวจ้ามองที่ล่ะ จ้า หัวพี่พี่น้องมองที่ล่ะมะนาวสิเมื่อละจ้าจะมาเห็นก็ได้แวะเก็บจ้านี่จ้า
บ่เห็นบ้าน
ป๊าด งามค่ะพี่น้องสะออนจ้า โอเคจ้าพี่น้องมองที่ล่ะมะนาว มองที่ล่ะพี่น้องมองที่ล่ะมะนาวไทยเดี๋ยวจ้าใกล้จะเก็บได้แล้วจ้าไหนแล้ว ม่วงมะนาวลืมอัดให้จ้ามองที่ล่ะ มันกินได้แล้วจ้าพี่น้องเนี่ยมันกินได้ดอกนั่นสิจ้านี่จ้าเก็บไปเลยจ้านี่จ้า เก็บไปเลยจ้าอู้ยงามพี่น้องสะออน มองที่ล่ะถ่ายไปได้หลายแล้วจ้านี่จ้า ถ่ายวิดีโอไปแล้วสิจบแล้วจ้าคนบอกว่าลืมอัดอู้มาดามสะออนครับพี่น้องนี่ล่ะ เราจะไปเจียวใส่ไข่จ้าไปแกงสมเลยจ้านี่จ้ามันหลายแฮะพี่น้องมันหลายกว่าหมอมาดามไปเจียวรอบแรกแล้วจ้านี่จ้า มาดามกินแซ่บแซ่บพี่น้องอยากพี่น้องมาเห็นจ้าสะออน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนจ้าวันนี้มาดามมีสารข้าเขาคั่วคือเก่าจ้า เดี๋ยวจะมาเฮ็ดต้มยำปลากดจ้าใส่หน่อไม้ส้มจ้า แล้วก็ใส่อย่าง ดอกดอกมัสตาร์ดที่ว่ามาดามเก็บมาได้จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยจ้า โอเคจ้าน้ำเดือดได้ที่แล้วจ้ามาดามสารต้มน้ำจ้าให้สารใส่เครื่องต้มไปเลยจ้านี่จ้า ใส่ไปเลยจ้า เครื่องต้มมาจ้าน้ำไม่ทานใส่ใส่ไปเลยจ้า จ้า ใส่ไปเลยจ้า แต่ไม่ได้สารสิใส่นี่จ้า พริกจ้า พริกของเฮาเลยจ้าพริกที่เฮาตำไว้นะจ้าเนาะใส่ไปเลยจ้า จ้า เดี๋ยวมาเลยฉัน ใส่ ว่างว่างว่างให้เลย มาดาม E’ San ใส่ใส่เครื่องก่อนต้มไปแล้วจ้าเดี๋ยวมาดาม E’ San ใส่สิปรุงรสนะจ้าเนาะใส่ปลาแดกจ้านี่จ้าปลาแดกมาดาม E’ San ใส่ไปเลยจ้า นี่จ้า ตำๆนัวๆเลยจ้า ปรุงรสก่อนนะจ้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้กันจ้า ใส่ผงนัวจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ไปเลยจ้ามาดามมัก มักได้หลายจ้าใส่ไปเลยจ้าใส่ไปเลยจ้า ผงนัวจ้าจะต้มไปจ้าน้ำมันเดือดนะจ้าพี่น้องถ้าน้ำบ่เดือดมันสิ มันสิข้าวเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะจ้าเนาะ ใส่สารใส่อันจ้า ใส่น้ำผสมลงไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า โอเคจ้าเสร็จแล้วจ้า ก็รอให้มันเดือดจักหน่อยนะจ้าเนาะ เดือด โอเคจ้าอันนี้เดือดแล้วนะจ้ามะนาว E’ San ใส่น้ำผสมไปสักพักหนึ่งแล้วจ้าใส่ปลาลงไปเลยจ้าจ้า ใส่ปลาให้น้ำมันเดือดเดือดแล้วจ้าก็สั่นบ่สั่นมันสิข้าวจ้านี่จ้าใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า พี่น้องปลากดงามงามมันที่ละจ้า อย่างงามจ้านี่จ้าใส่ไปเลยจ้าจ้า เทไปเลยค่ะ พี่น้องก็จะแสบได้จ้าพี่น้อง อากาศอากาศเย็นๆจ้าต้นต้นน้ำมันห่อนจ้าเดี๋ยวดอกสโนมาดานี่จ้าดอก ดอกสโนเออไม่ใช่ดอกสโนดอกอันมัสตาร์ดมาดาม E’ San ใส่เสือสุดท้ายแล้วจ้าเนาะใส่พร้อมหอมผักชีจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนตอนมันสุกกันเลยจ้ามาดามต้มไปก่อนจ้าปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะจ้าเนาะ สุกแล้วจ้านี่จ้านี่จ้า บกมะนาวบกก้นแห้งแล้วจ้ามันสิเปื่อยนี่จ้า แบบนี้จ้า แซ่บๆเลยจ้า นางก็ใส่จ้านี่ผักที่มาดามใส่นะจ้าเนาะผักหอมจะมีผักซี่จ้า อันนี้หอมหอมบัวจ้ามาดาม E’ San เก็บมาใหม่ๆจ้าใส่ไปเลยจ้า อันนี้ดอกมัสตาร์ดที่มาดามเก็บมาเนี่ยจ้านี่จ้ามาดาม E’ San มันจะออกรสชาติขมๆแต่มันสิแซ่บมันสิเข้ากันกับพวกต้มปลาได้จ้าต้มปลาออมปลานี่จ้าเอาใส่ออมก็แซ่บจ้าออมเนื้อก็แซ่บพี่น้องนี่จ้าใส่ไปเลยจ้า จ้า ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า จ้า จ้าพี่น้องยั่วๆจ้า เวอร์เวอร์จ้าพี่น้องเวอร์เวอร์เวอร์ว่างจ้ามาดามมาดามมาคนแห้งแล้วจ้ามันเสียจ้านี่จ้า จ้าพี่น้อง ตอนปลายั่วๆจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า นี่จ้า อันนี้จ้าต้มยำปลากดเฮาจ้าใส่น้ำไม่สมจ้าใส่ดอกมัสตาร์ดจ้าอร่อยจ้าเวอร์เวอร์จ้ามากินนำกันจ้า นี่จ้า ร้อนๆจ้า หนัก อร่อยจ้ะ นี่จ้าแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มเฮาจ้าพี่น้องเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าอันนี้จ้าแซ่บจ้ารับรองว่าแซ่บใส่ดอกมัสตาร์ดจ้ามันจะออกเป็นขมๆจ้าแซ่บจ้า มาดามก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดาม ได้มีคลิปต่อๆไปนะจ้า จังไดก็สวัสดีค่ะ